สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันพิเศษครับที่เราจะเอา Vespa เข้าศูนย์ก่อนเวลาที่จะถึง 1 เดือนนะฮะเนื่องจากว่า ระบบ ASR ครับหรือ Traction Control ของVespa คันนี้ยังไม่ทำงานนะฮะสืบไปสืบมาเนี่ย มัน ยังไม่ได้รับการ activate จากโรงงานนะครับแล้วก็เลยต้องเข้าศูนย์ไปให้เขาเอาคอมเสียบแล้วก็ activate แป๊บเดียวนะฮะเห็นบอกว่าใช้เวลาไม่นานไม่เกิน5 นาทีนะฮะ เหตุผลที่ทราบว่าทำไม ASR ไม่ทำงานเพราะปุ่มนี้ครับ นี่กดแล้วเนี่ยจริงๆมันต้องมีคำว่า ASR ขึ้นที่หน้าปัดนะแต่ กดแล้วไม่ขึ้นนะครับก็เลยสอบถามไปก็ได้ความว่าเฮ้ยสงสัยโรงงานมันลืม activate มาให้โอ้แม่เจ้า Vespa โอ้คันละ200,000 กว่าบาท ทำไมทำกับเราเยี่ยงนี้ ฮะก็เดี๋ยวเราจะขับไปที่ศูนย์กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดันโลไปในตัวนะจะได้ ซิ่งได้เต็มที่เร็วๆนะครับตอนนี้ ยัง ป้ายแดงอยู่ยังไม่ถึง200โลเลยนะฮะ ยังไม่กล้าบิดเยอะ เดี๋ยวเรา ลุยไปที่ศูนย์กันนะครับอยู่ตรงนู่นภาษีเจริญครับ เพชรเกษมแถวแถว BTS บางหว่านะครับก็เป็นศูนย์เวสป้าที่ผมไปออกรถด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรา ดูกันว่ามันจะใช้เวลาแค่5 นาทีจริงหรือเปล่า รถเยอะฮะวันนี้แดดแรงด้วย โปรโมชั่นอากาศหนาวหมดไปแล้วตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อน แต่ก็ยังมีความเย็นอยู่บ้างนะครับตอนเช้าทุกวันนี้เนี่ยก็ น่าจะประมาณ 24-25 องศานะฮะ ส่วนกลางวันนี้ก็น่าจะสัก 34-35 ตอนนี้ก็แดดจ้ามากเลยครับแดดแรงครับ แต่ก็อากาศยังพอที่จะมีความเย็นเหลือนิดๆ เดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านหน้า โรงพยาบาลวชิระนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นสะพานสังฮีนะครับ ตรงสิรินธรยาวๆไปแล้วก็ไปตัดซ้ายเข้าเส้นราชพฤกษ์ครับมุ่งหน้าสู่ถนนเพชรเกษมนะฮะ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าเพชรเกษมครับ มุดใต้บางหว่า BTS บางหว่า รถเยอะฮะหน้าวชิระนะครับเปิดเทอมแล้วด้วยนะฮะก็ บริเวณนี้มี โรงเรียนหลายแห่งเลยนะฮะก็และทุกวันนี้ เวสป้าอีกกันแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เราเห็นเวสป้ากันเยอะนะ อันนู้นก็น่าจะ GTS Super เหมือนกันนะ เยอะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เยอะกว่าจะเป็นตัวสปรินต์นะ ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับ จากที่ เคยอ่านรีวิวมาอีกแล้วนะว่าเอ้ยพัดลมของตัว Vespa 300 เนี่ยพอทำงานแล้วเสียงดังมากนะครับ ดังจนรถที่จอดข้างๆต้องมอง ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ดังนะ เหมือนเสียงเหมือน พัดลมคอม CPU ทำงานนะฮะมันก็อีแต่แบบไม่ดังขนาดนั้นนะฮะหรือว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงมาแล้วก็ไม่รู้ ใช้ได้เลยแล้วก็เรื่องความร้อนที่ พอพัดลมระบายอากาศทำงานแล้วส่งผ่านขึ้นมาถึงมือหรือเปล่า ไม่มีนะฮะไม่รู้สึกหรือว่าเพราะใส่ถุงมือด้วยก็ไม่รู้ ไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่รู้สึกถึงว่ามีไอร้อนส่งผ่านขึ้นมาโชคดีครับที่สะพานข้ามแยกบางพลัดตรงนี้สร้างซ่อมเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะฮะ ไม่งั้นตอนที่ยังวิ่งต้องปิดข้างหนึ่งแล้วก็วิ่งสวนเลนกันเนี่ยโอ้โหรถติดมาก ทำใหม่ก็ยางมะตอย สวยเรียบครับ เส้นถนนก็ชัดเจนแต่ก็ไม่รู้ว่าสภาพนี้ จะสวยไปอย่างนี้ได้อีกนานเท่าไหร่นะฮะถนนเมืองไทย เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งที่ขี่อยู่เนี่ยทำเสร็จก่อน ฝั่งตรงข้ามเพิ่งเสร็จเมื่อมา 3-4 วันที่ผ่านมา แต่ก็มีรอยป่าแล้วเว้ยเฮ้ย ถนนมัน เนี่ยมีรอยป่าแล้วมันไม่เรียบด้วยตรงเนี้ยโอ้โห วิศวกรรมการจราจรเมืองไทยนี้แหม อ๋อดีกว่าไม่มีถนนลาดยางวิ่ง จะทำให้มันดีนี่ทำไม่ได้เลยนะ ต้องมีปอดตลอด ทำใจครับ Thailand only นี่คันหน้าอันนี้ Royal Alloy หรือเปล่าหรือ Lambretta Royal Alloy เป็นอีกคันหนึ่งที่ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ก็ไปดูเหมือนกันตอนที่ ดูระหว่าง Vespa Lambretta Royal Alloy นะฮะ มียี่ห้อเดียว ที่ไม่ได้ไปดูคือ Scomadi ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์แล้วอีกนิดเดียวก็ ถึงที่ศูนย์แล้วโอ้โห 5:30ครับ ฝั่งตรงข้ามขาออกรถติดมากๆเลย โอ้ตะกี้110นิ่งๆเลยนะสบายๆ รู้สึกบิดไปแค่ 50% ของ บิดทั้งหมดเองนะ ทำรถติด โอเคเรามาสู่ถนนเพชรเกษมนะครับ อีก2 ซอยก็ถึงศูนย์แล้ว ศูนย์อยู่ตรงปากซอย ซอยอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูแต่ก็ ริมถนนเลยฮะ สะดวก นี่ข้างหน้านี้เลย เลยศุภาลัยปาร์คมา ซอยหนึ่งนี่ 25/4ครับเพชรเกษม 25/4มาทำไอตัว ASR ฮะ
ครับพอมาถึงที่ศูนย์นะฮะก็ตัวปลั๊กสำหรับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ใต้เบาะนะครับตัวปลั๊กหัวแดงๆเนี่ยแหละที่เป็นปลั๊กของรถนะฮะพอเสียบเข้าไปเนี่ยช่างก็ทำการ activate ระบบ ASR ของรถนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ครับเครื่องทำงานสมบูรณ์แล้วก็ใช้เวลาภายใน 5 นาทีนะฮะแล้วก็มีการให้ช่างเนี่ยนำรถออกไปลองวิ่งดูว่าระบบมันทำงานได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ก็ สำเร็จรวมนะครับทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยวิ่งออกจากศูนย์นะครับก็ถือว่าตอนนี้รถสมบูรณ์และเราพร้อมใช้งานแล้วก็มี traction control เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ